แหลมอันนี้แหลม โอ้โหยังลากได้อีกเหรอวะ
เราห้าวไงไม่เซฟ
ไล่ฆ่าให้หมดโอ้โห ผม save แล้วพี่ผมยิงไอ้ตัวที่พี่โดดไปเอานั่นแหละแล้วแต่มันเลือกยิงผมไม่ยิงพี่อะดิ
แอฟแตกไอ้บ้านหน้าพี่โก้เหมือนกันบ้าน
I got supplies.
หน้ากิน
เอาของแล้วเสียมา
ขอบคุณผู้สนับสนุนมอสเบอร์เกอร์จะอยู่โซนไหนของกรุงเทพก็อร่อยกับมอสเบอร์เกอร์ได้ทุกที่ทุกเวลาทั้ง 17 สาขาทั่วกรุงเทพที่พร้อมเสิร์ฟเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่นร้อนๆเบอร์เกอร์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น
ไม่เห็นคน
โอ้โหเต็มเลยกลาง
อ้าวบัก
เฮ้ยซ้าย
เมือง
โอ้โหไม่เห็นก็แย่แล้ว ผมบอกเลยเกมนี้ไม่ใช่ผมที่ตายแน่นอน แน่ เจตะกี้
คือตายไม่ตายก็มีค่าเท่ากันนะถ้าไปกระโดดต่อยอยู่เมื่อกี้จริง
หลุดโค้ง
คือคนอยู่ก็ <laughs> คนอยู่ไม่ทำอะไร ไปกระโดดต่อยอยู่ตายผมก็ว่าอยู่กระโดดพี่กระโดดต่อยไปไหนวะ ใช่บ้านนี้
Watch out!
วิ่งกันเฮ้ยโดดออกหลังโก้ยิงฟรีพี่โก้ยิงมันดิ
ไม่มี
บ้านหน้าตัวหนึ่ง สามชั้นก็มี
เอาตรงไหนก่อนพี่
ตรงหนึ่ง
ล็อกสามชั้นนะผมเอาสามชั้นให้
เฮ้ยสามชั้นเอาไม่ได้นะเพื่อนไม่ได้ล็อก
ล็อกหนึ่ง
อุ้ย
อีกเหรอ
เกือบไป
ปา
มีบ้าน
หนึ่ง
ไฟให้
ข้างหลังอ่ะมีอีกตัว
มีอีกตัวชั้นสอง
มี มันโดนไฟมันโดนไฟ
มันอยู่กำแพงพี่
อ่ะมัน
ผมปั๊ม
หน้าผมเลย
ก็มี
ยานะ
มันปาไฟดัก
จัด
หลังบ้านพี่หลังบ้านมุมเดิมเลยพี่โก้มา เอายัง
ครับยังไม่พอ
ตายเก่ง
สวย
ตรงนี้มาร์กเหรอ
เรียงก่อนสวัสด
หลังบ้านชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ฟ้าเรียกเหรอ
เรียงมีอีกมั้ง
ใช่ฟ้าเรียงมี สองตัวเฟียสมันมีสองตัว
โอ้ยไปถอยแล้วถอยแล้วไปโดนเนตเจ็บละ
มาแป๊บ
ดึงยาเล่นไปก่อนดึงยาก่อน
เอามา
น็อก แหลมอันนี้แหลม โอ้โหยังลากได้อีกเหรอวะ
คนแรกคน
ผมไม่ใช่คนแรกที่ตายแน่นอน
ระวังระวังระวังหัวใจนะเว้ยเฟียสหัวใจ
ผมไม่
แหลมแหลมวันนี้
มีตัวหนึ่ง
โอเค
แหลมยิงไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมไม่ใช่คนแรกที่ตาย <laughs> ผมไม่ใช่คนแรกที่ตายแน่นอน้
ไอ้เหี้ยแม่งเอ ยอะไรวะถามจริง
อ่า
หัวใจสองตัวเลยวะ
แต่เวลาเก็บไอ้เหี้ยกูไม่เก็บแล้วแรงเหี้ยอะไร
<laughs> เล่นห้าวเราห้าวไงไม่เซฟ
ไล่ฆ่าให้หมดโอ้โห ผม save แล้วพี่ผมยิงไอ้ตัวที่พี่โดดไปเอานั่นแหละแล้วแต่มันเลือกยิงผมไม่ยิงพี่อะดิ
พี่โก้พร้อมยังพร้อม
อ่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ล็อกยัง
หลังไหน
ไป
หลังนี้หลังนี้
ชนหลังไหน
Watch out!
ว่าอย่าตรงมากแตกนะ
แฟกเออรู้เรื่อง
นี่ไงเนาะ
อ้าว
เชี่ยตัวล็อก
มันอยู่ขวามันอยู่ขวา
เฟียสเดินสุด
ตัวล็อก
หมด
ตาย
เออตายเจี๊ย
จะก็ไปแตะ
แม่
แตะ
ผมไม่ตายคนแรกเรียบร้อย
ผม ผมไม่ตายคนแรกแน่นอนเกมนี้
<laughs> ขอของหน่อยละกัน
ใครมีเขียวเยอะบ้างอะ
ไม่มีเลยมี25 30 ทับ 89
เฮ้ยใครเปิดประตูเข้าห้องน้ำอ่ะพี่
ดูถูก
เฮ้ยฝั่งไม่ม
โก้
ตีเลย
ีมันสี่ตัวมันดักโซนหมดเลย
อ่า
ไอ้เหี้ยโคตรปัดออกลูกเปิดประตูเข้าห้องน้ำ
แป๊บนี่ก่อน
ห้องน้ำไหนผมมีไฟ
ห้องน้ำข้างบ้านสีฟ้าครับฝั่งหัวใจอ่ะ
อุ้ยแง้มแง้มแตก
แต่เฟียสเห็นห้องซ้ายปะที่หัน
อ่า
หลังให้เฟียสอะห้องนั้นแหละ
อ๋อเห็นละวิ่งออกละไปหลังบ้านละ ไอ้บ้านหน้าโก้นะบ้าน
I got supplies.
หน้า
มี น็อก
Watch out!
บ้านนี้น็อก
ไม่ได้บ้านนั้นชุบไม่ได้แล้วใจเย็น
กระเฟียด
บ้านนี้แรกมีคน มาเดินมา
ไฟเดิน
เข้าบ้านนี้ได้จบแล้วมันเล่นไม่ได้แล้วมันโดนระบีบแล้ว
อยู่นี่อยู่ นี่
Watch out!
น็อก
น้องอีก
ตรงนี้น็อกเปล่า
มีข้างบนหัวเราวัด
ของ ชั้นหน้าผมพี่โก้
Watch out!
ยิงให้ยิงให้
เอ้ยเฟียสเฟียสของชั้นนี้
เดี๋ยวยิง ให้เดี๋ยว
พี่
มีไฟ
ยิงให้
โก้โคบให้ไม่ได้
มีไฟ หนี
มา
โอ้
โดดแน่นอนอาร์ตยังไงก็โดด
ตัวเดียวอยู่นี่
เดี๋ยวตัวเดียวละ
Watch out!
มาเฟียสมาเดินเดินก่อนให้เก็บมา
เออเดินเดินเดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวมาเก็บ
มันเดินไปแล้วอยู่บ้านนี้ละ
รอ
หลังรั้ว
เดินเดินสุดเลยไปเดินอยู่บ้านมาบ้านเดินเลย
มีเชี่ยมีรถมา
หมด
มีรถมามีรถมา รถมาใหม่
บาสไปก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บบาสไปก่อนบาส
โอ้โหของไม่มีเหมือนกันกระสุนก็หมด
ไม่ฝั่งพี่มีรถเข้าเมืองมาอยู่
เห็นแล้ว
นี่
โอเคโอเคทิ้งยาอยู่
เห็นแล้ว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  น็อกหนึ่งเดินเปล่าพี่
ถึงยาอยู่เพียงไม่ได้ตาม
เดินไม่ได้
ไม่เฟสชิดก่อนชิดก่อน ได้ยินเสียงละ
ไอ้เชี่ยติด อยู่ไหนวะเฟียสเดี๋ยวผมข้ามได้ปะเนี่ย
เศรษฐีอะข้ามมาเลยข้ามมาเลยอยู่เศรษฐีตรงกลาง
ข้ามได้ หกหลังฟโมขึ้นว่ะเฟียส
มันตะมกจะให้เพื่อนกลับ
พี่โก้พี่เรียกคนเดียวเลยนะเดี๋ยวผมเดินได้กับเฟียสนะ น้องของแล้วเฟียสมา
ไม่น้องฝั่งพี่นะ
ใช่เหรอตัวใหม่เหรอพี่โก้
น้องฝั่งพี่น้องฝั่งพี่
เนี่ยเศรษฐีบ้านเนี่ยใต้เตียงเนี่ยมีตัวหนึ่ง
อ๋อ
เราเล่นเปิดฝั่งพี่โก้ดิ
ดูอยู่ดูอยู่
เออเนี่ยเล่นเปิดฝั่งพี่โก้อยู่
อยู่ชั้นหนึ่งหรืออยู่ชั้นสองอ่ะ
เนี่ยตอนแรก ได้ยินเสียงหลุดอยู่บ้านเนี้ยนี่ไง
Marked a location.
มาแล้วที่นั่งรอเลย
เดี๋ยว
ชุบได้ชุบได้
แต่ก่อนนะ
เฮ้ยเปลี่ยนจุดแตะได้นะ
ไม่พี่มันยังไม่เนตมันยังไม่เนต
มันวิ่งถอย
มันถอยก่อน
มัดวิ่งตามโดดตามไปฟังเสียงก่อนดิเดี๋ยวหาย
Marked a location.
ฟ้าเดินตามเสียงอย่าให้หาย
อยู่
แล้วมันโดนคนอื่นปะ
เฮ้ยตีใหม่ปะน่ะข้างนอกอ่ะตีใหม่นะ
อาจจะตี้เดียวกับมันก็ได้ นะยังอยู่มุดฟิลิมอยู่อ่ะชั้นหนึ่งใน
Watch out!
ห้องประตูเนี้ย
Watch out!
อ่ะเดี๋ยวพี่เนต มีเชี่ยหลังไหม
ไม่ชัวร์ว่ามันโดนยิงน็อกหรือเปล่าแต่ผมว่ามันน่าจะตี้เดียวกันนะ
มันรอ
เพราะพี่โก้ยิงไปแค่2ตัวนี่
ไม่รอเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้านหน้าให้
อ่า โอ๊ย
เอาเจอละ เนาะ
ตัวชิดใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ตรงนี้เลย
Watch out!
เหลือนี่เหลือนี่
ชั้นหนึ่ง
ตัวนั้น
น่าจะพวกกัน
น่าจะใช่แหละเพราะมันเล่นมุด
ตายตายโอ้โหวัดไอ้เหี้ยช็อตนี้ลาดสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวมันยังไม่ตาย้
โอ ใช่เหรอ
ผมปั๊ม <laughs>
เออ
เอาไปยิงมันเอาไปยิงมัน
โอ
<laughs>
น็อกไม่
้
ก็พี่ไม่พี่เป็นคนดีเนาะ
ใช่เหรอวะ ไม่น็อก เอาไม่น็อกเหรอ เฮ้ยไม่ตัวน้องมันโดนไปยิงหัวตัวไปไม่น็อกเหรอวะ
Watch out!
ถ้างั้นน่ะ
เออ เดี๋ยวเซตสโมกให้
เจ็บแล้ววิ่งยัดได้เข้าหัวไปแล้ว
เฟียเดิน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 เลยเดินจุดเลย
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วโดเนทตายแล้ว นี่ไงเอา
มี
อยู่หลัง
ไม่ตาย
ตาย
บ้านอยู่หลังบ้านนี้อยู่หลังบ้าน
Watch out!
เดินซ้ายเดินซ้ายเดี๋ยว
ชั้นหนึ่งเหรอพี่ก็
ไม่ชั้นเออชั้นหนึ่ง
ผมนำ
ชั้นสองขึ้นบันได
ไว้ชั้นสอง มีรถมา
ดักบันไดอยู่
ปล่อยไปไปไปรถอะ
เฟียมาตามหน่อย
รอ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  มา
ดักบันไดอยู่ชั้นสอง เหลือตัวเดียว
มีรถจอดหลังสามชั้นพี่ลงรถ
มาคนละตี้
มีบ้านนี้
มันก็จะขับรถหนี
เขา3 เมตร น็อก
มันอะไรของมันวะ มันเอออะ
เฮียสเปรย์คูณสี่เลยกูไฟผิด
เอออะ
ทำไมได้ยินเสียงรถหลังวะอ้าวนี่เนี่ย
เฮ้ยหลังตามมา มันตามเราด้วยพี่มันเข้าใต้
โอ้โห อันนี้พี่จงใจจะหยุดหรือพี่ขับชนหิน
ต้องใจหยุด
ชนแล้วล่ะกำลังลากเลยเมื่อกี้ กำลังลากเลยเมื่อกี้
เออ
โอ้อยู่ดีรถหยุดนี่ตกใจเลย
โอ๊ยโอ๊ย
โดนไปเม็ดนึงอ่ะ
เฮียบังหนึ่งโดนไป 2 เม็ด
ไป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  เฮ้ยโม
ขวาขวา ลงขวาไป
นี่ไง
อ้าวแล้วมันเดินขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
กดหัวลงไม่ได้
ได้
ได้
ไปข้างในมี
เลยเหรอ
อยู่แล้ว
แฟร์กัน
Marked a location.
ฝั่งตัวนะเฟียส
ตามมาเออตามมาตามมา
ครับ
เน็ตปะวะ มันโดดเฟียสขึ้น
โดดไปฝั่งข้าม
โดด
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง มันไม่ได้โดดแบบนั้นมันโดดหรอก เดี๋ยวตรงไหน
เหลือตึกจิ๊กฟอร์แรกปะไอ้ที่มันยิงเราตอนขับรถอะ
ตึกเฟียสตึกเฟียส ตึกเฟียสตึกเฟียส
โอเคโอเคโอเค
เสียงเงียบอะน่าจะดักอยู่
แป๊บ เฮ้ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเอ้ยด้านบนมาตามพี่มา
เหมือนดัก ข้างบน ตามอยู่
ตามอยู่
ขึ้นเลยก็สุดเลยพี่
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบนเลยดาดฟ้าเสียงเมื่อกี้พี่เสียงดาดฟ้า
ครับอ้าว เดี๋ยว ผมตามเฟียสแล้วนะ
อะไรอีกตัว
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่นี่ประมาณนี้สองหลังนี้ ที่ยิงพี่ได้
สามชั้นมั้ง
น่าจะสามชั้นสามชั้น
สามชั้น ตาย
รถ
รถไฟ นู่นเลยแล้วขวา
ชัดเลยพี่ หัวแตก คุณขันนัดเดียว
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
เอ้าทำไมกลายเป็นคูณสามวะ อ๋อ
เฮ้ยพี่ผมเนาะ
อะไรวะ
ทำไมมันเอาว้าป่ะเอายิงไม่โดน เขายืนเฉยๆ น็อกอีก
ตรงไหนเนาะ
ไป
เจ็บมากค่ะเม็ดเดียว
ตรงไหนอะ มาพี่ทีมเลยพี่โก้
ยิงน็อกไปแล้วไงตัวเขียวอะตัวเขียวน็อกแล้ว
นี่
Watch out!
เหลือดึงกันอยู่ตรงสโมกอะหลังบ้าน ตรงห้องน้ำบ้านอยู่ห้องน้ำ
Marked a location.
ตายหมด
โหมันยืนเนียนอยู่ห้องน้ำ
หมด
Watch out!
นะอยู่บนหลังคาพี่เดี๋ยวผมชี้ขวาเอง
โคตรโชคดูเลย ก็ยิงโดนหัวไปนัดที่สองยิงโดนกระทะ
อ่า เดี๋ยวชี้ขวาให้มันอยู่บนหลังคา มันน่าจะไม่ได้ยินเสียงรถนะ อยู่ปะวะ
บาสขวามีนะตรงเนินเนี้ย
อยู่เห็นละ โอ้ยิงยับเลยกู
ต้นไม้วิ่งออกหลังเนินแล้วบัสเตรียมหนุนไปพี่โก้ปะพยานดีกว่าพี่บัสกดได้หมดแล้ว
อืม จนได้น้องหนึ่งอยู่บ้านมาพี่อะสองตัว
จอดเนินได้เรายิงฟรี ถ้ามันขึ้นมาผมก็ล่วงอ่ะพี่ไม่ล่วงโดดขึ้นไป เออ
โดนไปนัดหนึ่ง
เชียร์ต้องเล่นไฟ
เฮ้ยเฟียสสามเร็ว มันตายแล้วชุบเร็วชุบเร็ว เออทัน
สุดยอด
เกือบไปแล้ว
พอตีผมไหม
เฮ้ยมันมองต้นไม้
อย่าเพิ่งมองอย่าเพิ่งมอง
บาสมันดิ
ยิงกดให้ยิงกดให้อยู่
เดี๋ยวเพิ่งมอง
ยิงกดให้อยู่
ต่อยคนไม่ได้
โอ้พี่ใส่พระอะไรมันซ้ำไม่โดน
เฮ้ยข้ามถนน
วิ่งข้ามถนน
โอ้ยกูโดนอีกแล้ว
เม็ดเดียว
เดี๋ยวมันในดับ
เนาะ
ไอ้ตัวไอ้ดับไม่เห็นหัวออนไลน์มึงโปรปะเนี่ยไอ้ตัด
ไม่ตะบาสยิงขวา
อะไร
โปรปะเนี่ย
น็อกตะบาสยิงขวาน็อกไม่ใช่ตรงฟัน
ยิงไอ้ตัวไกลๆนู่น
ไกลๆก็ยิงเจ็บ
ฉีกไปเลยฉีกไปเลยบาส
มีรถ เนาะ
โอ้ยโดนนั้นหนึ่ง เจ็บ
เอ้า
ได้โอ้โหมันเคยเข้าหัวเลยสโมกโคตรเท่
โหดเกิน เอ้า MVP ว่ะ ดูไว้นะครับ
เออพี่ได้ไงก่อนอันดับแรกอ่ะ
พี่ยิงกี่ตัว
สอง
ผมยิง19เดี๋ยวจะเชื่อ
เพชรยิง 11ดึงอีกบาน
ขับรถ
เฮ้ยบวก 48เลยว่ะเฟียส
ตะไทย บวก 41 เหมือนกันไม่ถ้ายิงเกิน10อ่ะบวก40บวกเว้ยบาสต้องยิงเกิน10
บวกโคตรเยอะ อ่า
เหี้ยเราล่อไป40กว่าคิวเลยเหรอวะ